พระเยซูคริสต์ได้ชื่อว่าเป็นผู้เผยพระวจนะ อันนี้ชัดเจนอยู่ในพระคัมภีร์ แล้วก็อีกบทบาทหนึ่งก็คือ พระองค์ทรงเป็นผู้พยากรณ์แท้ที่จริงผู้เผยพระวจนะกับผู้พยากรณ์นะครับ ในบริบทหนึ่งก็เหมือนกัน แต่ในบริบทหนึ่งก็ต่างกัน แต่อีกบทบาทหนึ่งคือทรงเป็นกษัตริย์ ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้พระองค์ยังไม่ได้เป็นกษัตริย์นะครับ และพระองค์กำลังจะมาเป็นกษัตริย์ ในวันที่พระองค์เสด็จมาครั้งที่สอง
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life กับผมอาจารย์ประยูร ลิมะหุตะเศรณี และวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันนะครับ ในพระธรรมเศคาริยาห์บทที่ 14 ข้อ 1 ถึงข้อ 8 ด้วยกันนะครับ
เศคาริยาห์บทที่ 14 ข้อ 1 ถึง 8
นี่แน่จะมีวันหนึ่งมาถึงเพื่อพระยาเวห์ เมื่อทรัพย์สินที่เขาริบไปจากเจ้านั้น เขาจะแบ่งกันท่ามกลางเจ้า เพราะเราจะรวบรวมประชาชาติทั้งสิ้นให้ทำศึกกับเยรูซาเล็ม เมืองนั้นจะถูกยึด ทรัพย์ในบ้านจะถูกปล้น และผู้หญิงจะถูกข่มขืน พลเมืองครึ่งหนึ่งจะตกไปเป็นเชลย แต่ประชาชนส่วนที่เหลืออยู่จะไม่ถูกตัดออกเสียจากเมือง แล้วพระยาเวห์จะเสด็จออกไปต่อสู้กับประชาชาติเหล่านั้น เหมือนเมื่อพระองค์ทรงต่อสู้ในวันสงคราม ในวันนั้น พระบาทของพระองค์จะทรงยืนอยู่ที่ภูเขามะกอกเทศ ซึ่งอยู่หน้ากรุงเยรูซาเล็มด้านตะวันออก และภูเขามะกอกเทศนั้นจะแยกออกเป็นสองส่วน จากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก โดยมีหุบเขากว้างมากคั่นอยู่ ภูเขากึ่งหนึ่งจึงจะถอยไปทางเหนือ และอีกกึ่งหนึ่งจะถอยไปทางใต้ และท่านจะต้องหนีทางหุบเขาของเรานั้น เพราะว่าหุบเขาแห่งบรรดาภูเขาจะมาจรดอาซาน และท่านทั้งหลายจะต้องหนีไป อย่างที่หนีจากแผ่นดินไหวสมัยอุสซียา กษัตริย์ประเทศยูดาห์ แล้วพระยาเวห์พระเจ้าของเราจะเสด็จมา และบรรดาทูตทั้งสิ้นจะมากับพระองค์ ในวันนั้นจะไม่มีความหนาวเหน็บและน้ำค้างแข็ง จะมีแต่วัน พระยาเวห์ทรงทราบ ไม่ใช่วันสลับคืน แต่เวลาเย็นค่ำจะมีแสงสว่าง ในวันนั้นน้ำพุจะไหลออกจากเยรูซาเล็ม ครึ่งหนึ่งจะไหลไปสู่ทะเลด้านตะวันออก และครึ่งหนึ่งจะไหลไปสู่ทะเลด้านตะวันตก จะไหลเรื่อยไปทั้งในฤดูร้อนและฤดูหนาว
ในเศคาริยาห์บทที่ 14 นี้ ได้พูดถึง วันที่พระเยซูเสด็จมา แล้วเสด็จเข้ามาในโลกแล้วก็มา ปกครองโลก มาเป็นกษัตริย์ อย่าลืมว่าความเป็นกษัตริย์ของพระองค์เนี่ย ยังไม่ได้ปรากฏในปัจจุบันนี้ พระองค์มาหลายบทบาทด้วยกันนะครับมาเป็นผู้เผยพระวจนะ และมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด นะครับ มาหลายบทบาทแต่เวลาเดียวกันพระองค์ก็เปิดเผยพระองค์เองว่าพระองค์เป็นกษัตริย์อย่างชัดเจน และนั่นเป็นเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้พวก ยิวในยุคของพระองค์นะไม่พอใจและจับพระองค์ไปตรึง ไม่เห็นความเป็นกษัตริย์ของพระองค์แต่แน่นอน พระองค์จะมาเป็นกษัตริย์แน่นอนครับแต่ว่าเวลาของพระองค์ยังมาไม่ถึงในวันเหล่านั้น จำได้ไหมถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราจะพบพระองค์จะพูดหลายครั้งเลยว่าเวลาของเรายังมาไม่ถึงเรื่องนี้ก็เวลาของเรายังมาไม่ถึงและในเศคาริยาห์บทที่ 14 ข้อ 1 ถึงข้อ 8 นี้ได้พูดชัดเจนเลยนะครับว่าวันนั้น ถ้าเราดูนะครับคำว่าวันนั้นเนี่ย วันของพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย ปรากฏมาชัดมากในบทที่ 14 เนี่ยโดยเฉพาะ ตอนเนี้ยข้อ 1 ถึงข้อ 8 เนี่ย8ข้อเนี่ย โอ้ยพูดถึง5ครั้งด้วยกันเลย นะครับข้อ 1 ข้อ 5 ข้อ 4 วันนั้นนะครับข้อ 5 ก็วันนั้นนะครับแล้วก็ต่อมาข้อ 7 ก็วันนั้นข้อ 8 ก็วันนั้นดังนั้นเราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าพูดถึงวันนั้นวันไหนวันที่พระเยซูจะมาปกครองมาเป็นกษัตริย์ ด้วยเหตุนี้เองเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนที่จะไปต่อผมอยากจะทำความเข้าใจกับเรา เรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ครั้งที่สองเนี่ย หลายครั้งผมเองส่วนตัวนะก็พูด ผิดไป โดยไม่คือไม่รอบคอบ คุณสังเกตดูนะผมพูดประโยคนี้ผิดนะครับคุณสังเกตว่าผิดตรงไหน ในวันนั้นนะครับคือวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาครั้งที่สอง ผมพูดผิดตรงไหนครับ เห็นไหม ถ้าคุณรู้ขอบคุณครับ แล้วก็สังเกตดีๆแต่ถ้าคุณไม่รู้ผมจะบอกให้ผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งช้าๆว่า เป็นคำพูดเมื่อสักครู่นี้และเป็นคำพูดที่ผิดคือในวันนั้นนะครับวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาครั้งที่สอง ผิดตรงไหนครับ เราสามารถบอกว่าประโยคนี้ผิด สองประเด็น ถ้าเราใช้คำว่ากลับมาความผิดมันอยู่ที่ครั้งที่สอง ถ้าเราใช้คำว่าครั้งที่สองผิดครั้งที่สองความผิดอยู่ที่กลับมา หมายความว่าเมื่อเราพูดถึงการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ไม่ต้องใส่ครั้งที่สอง แต่ถ้าเราพูดว่าพระองค์เสด็จ มาเราต้องใส่คำว่าครั้งที่สองนะฮะขออนุญาตพูดเป็นภาษาฝรั่งสักหน่อยหนึ่งคือภาษาฝรั่งเนี่ยมันชัดเจนไงว่า second สองก็คือ second นะครับถ้าออกสำเนียงไม่ชัดเจนก็ อย่าไปถือสาเนาะ second แล้วก็มีต่อท้ายคำว่า coming his second coming ไม่ใช่ his second returning เราจะไม่คุ้นหูเลยคำว่า second returning แต่เรากลับคุ้นหูในภาษาไทยว่าพระองค์เสด็จกลับมาครั้งที่สองจริงๆไม่ใช่นะครับพระองค์เสด็จมาครั้งที่สองแต่ถ้าจะใช้คำว่ากลับมาได้ครับแต่เราไม่ต้องใส่ครั้งที่เพราะว่าการกลับมาก็คือกลับมานะดังนั้นให้เราเรียนรู้ตรงนี้บันเศคาริยาห์บทที่14ข้อ1จนถึงข้อที่8นี้พูดถึงการเสด็จมาครั้งที่สองของพระองค์และพระองค์เสด็จมาเพื่อที่จะมาขอโทษครับมาเป็นกษัตริย์น่าสนใจไหมครับในพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์จะ มาแล้วก็ก่อนที่จะมาเป็นกษัตริย์ปกครองนะครับพระองค์จะต้องกำจัดคนที่ไม่ยอมให้พระองค์ปกครองก่อนก็คือคนของพระเจ้านี่แหละคนอิสราเอลนี่แหละครับ ไม่ยอมคือไม่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์จะมาเป็นกษัตริย์ปกครองพวกเขาจำได้ไหมครับจับพระองค์ไปตรึงบนไม้กางเขนตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้วอะแต่ในที่สุดในอนาคตนะครับเขาจะได้รับความเข้าใจในเรื่องนี้จากพระองค์และเขาก็จะยอมรับแต่พอเขาไม่เข้าใจและเขาไม่ยอมรับพระเจ้าเห็นไหมพระคัมภีร์บอกพระเจ้าก็จะลงโทษเขาดูนะครับข้อที่2บอกว่าอย่างนี้เราจะรวบรวมประชาชาติทั้งสิ้นให้ทำศึกกับเยรูซาเล็มเมืองนั้นก็จะถูกยึด ทรัพย์ในบ้านจะถูกปล้นและผู้หญิงจะถูกข่มขืนพลเมืองครึ่งหนึ่งจะตกไปเป็นเชลยแต่ประชาชนส่วนที่เหลืออยู่จะไม่ถูกตัดออกเสียจากเมืองเห็นไหมเสร็จแล้วข้อ3บอกว่าแล้วพระยาเวห์จะเสด็จออกไปต่อสู้กับประชาชาติเหล่านั้นเหมือนเมื่อพระองค์ทรงต่อสู้ในวันสงครามนั้นในวันนั้นพระบาทของพระองค์จะยืนอยู่ที่ภูเขามะกอกเทศซึ่งอยู่หน้ากรุงเยรูซาเล็มด้านตะวันออกและภูเขามะกอกเทศนั้นจะแยกออกเป็นสองส่วนจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกโดยมีหุบเขากว้างมากคั่นอยู่ภูเขากึ่งหนึ่งจึงจะถอยไปทางเหนือและอีกกึ่งหนึ่งจะถอยไปทางใต้แปลความว่าในที่สุด เมื่ออิสราเอลยอมรับพระเจ้าส่วนที่ไม่รับเสร็จละพระเจ้าเอาประชาชาติ ทุกประเทศเลยรวมเล่นงานอิสราเอลรวมทั้งอเมริกาด้วยนะครับอเมริกาด้วยนะตอนนี้ดูเหมือนอเมริกาเนี่ยโปรอิสราเอลมากเลยนะครับมีสงครามฮามาสไม่ใช่มันเถอะแต่ในที่สุดอเมริกาจะเล่นงานอิสราเอลด้วยแต่เมื่ออิสราเอลส่วนที่กลับใจใหม่นะครับกลับมา พระเจ้าก็จะไปเล่นงานประชาชาติเหล่านั้น และก็เข้ามาช่วยเสด็จเข้ามาในโลกและเข้ามาช่วยนะครับอิสราเอลเหล่านั้นและพระองค์ก็จะตั้งเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงนะครับและพระองค์ก็จะประทับอยู่ที่เยรูซาเล็มนะพระคัมภีร์พูดเรื่องเหล่านี้นะครับเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการเสด็จมาครั้งที่สองเพื่อมาเป็นกษัตริย์ของพระองค์อย่างชัดเจนในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ครับ ในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมก็จะมีคำพยากรณ์เกี่ยวกับสิ่งนี้ เป็นช่วงๆไม่ว่าจะเป็นในอิสยาห์ก็มีในเอเสเคียลก็มีส่วนในเศคาริยาห์เนี่ยตั้งแต่บทที่11 12 13 14เนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยพูดถึงเรื่องในวันนั้นทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นขอให้หาเวลานะครับที่จะใช้มากกว่านี้หน่อยนึงแล้วก็ไปศึกษารายละเอียดส่วนรายละเอียดจริงๆแล้วต้องศึกษาจากพระคัมภีร์ใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระธรรมวิวรณ์นะครับอย่าลืมในเรื่องนี้ดังนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราที่จะเรียนรู้จักการเตรียมตัวเตรียมใจที่จะยอมให้พระเยซูคริสต์ทำไมมาปกครองชีวิตของเราอย่าลืมความเป็นกษัตริย์ของพระองค์ยังไม่ปรากฏเป็นรูปธรรมในโลกนี้ นะครับ ความเป็นพระผู้ช่วยรอดของพระองค์ปรากฏแล้วอย่างน้อยก็ในชีวิตของเราทั้งหลาย แต่ในอนาคตพระองค์จะมาเป็นกษัตริย์ปกครองเรา ขอพระองค์ช่วยเราเตรียมตัวและเตรียมใจพร้อมที่จะให้พระองค์ปกครองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะ ก็แต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ ความจริง แห่งคำพยากรณ์นี้ที่เราเห็นว่า พระองค์ทรง เป็นกษัตริย์ ไม่ใช่จะมาเป็นกษัตริย์ในอนาคต พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ตั้งแต่ ที่เราได้อ่านพบพระองค์ ในข่าวประเสริฐ ในพระคัมภีร์ตั้งแต่สมัย 2,000 ปีที่แล้ว และวันนี้ขอพระองค์สอนเรา ที่จะยอมให้พระองค์ปกครอง จิตใจของเราปกครองชีวิตของเรา ทางอ้อม ผ่านทางพระวจนะของพระองค์ จนกว่าจะถึงวันที่พระองค์เสด็จ เข้ามาในโลกนี้และมาตั้งราชอาณาจักรของพระองค์ และมาปกครองเราทั้งหลาย ทางตรง ดังนั้นขอให้พระองค์มาเป็นกษัตริย์ของเราตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน มีคำถามชวนคิดครับที่เราทั้งหลายจะต้องคิดนะครับว่าการเสด็จมาครั้งที่สองเป็นเรื่องน่ากลัวสำหรับท่านหรือเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับท่านก็เหมือนอย่างรายการทั่วๆไปคือกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเลยนะครับรู้ไหมว่าเป็นการหนุนใจอย่างหนึ่งสำหรับพวกเราทั้งหลายที่ทำรายการนี้แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับพลาดไม่ได้เลยคืออธิษฐานเผื่อทีมงาน เผื่อเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับใน CGN เนี่ยนะอย่าลืมเลยนะครับแล้วถ้าคุณมีคำตอบอะไรก็พิมพ์เข้ามาและถ้ามีคำถามก็พิมพ์เข้ามามีคอมเมนต์อะไรพิมพ์เข้ามาไม่ต้องเกรงใจสิ่งเหล่านี้และถ้าทำได้ถวายทรัพย์ครับ เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับแล้วภายใต้สถานการณ์เศรษฐกิจอย่างนี้ไม่ต้องเกรงใจนะครับเรื่องถวายทรัพย์นะครับผมเชื่อว่าเราจะรับใช้พระเจ้าด้วยกันเพื่อพระพรของพระเจ้าจะได้ผ่านพวกเราทั้งหลายไปถึง คนขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ